Learn Thai Hello everyone. You are watching Learn Thai happily with me, Kuru Stang. In this video, I'm going to teach you about how to make Thai words with suit as a prefix. Before we making many Thai words today, I would like to teach you about what is the meaning of suit in English. สุด in English means to end or to finish. And sometimes soot means most in English. Alright, you guys know the meaning of soot in English already. And the first word that I would like to recommend you today is Sud law. Sud law. Law is a Thai pronoun. It's used to call a handsome man. You can learn how to say Sud Law from these examples. Trucha. เธอรู้จักสุดหล่อคนนั้นดีมากเธอรู้จัก means มิส k ช o นสสุดหล่อคนนั้น m มิ s that handsome man ดีมาก m มิ s very well สุดหล่อคนนี้คือสามีของเธอสุดหล่อคนนี้คือสามีของเธอสุดหล่อคนนี้มิส this handsome man คือสามีของเธอ m มิ s is her husband And the next word is Su Tsui. is a Thai pronoun too. It's used to call a beautiful woman. You can learn from these examples. สุดสวยคนนั้นดูแลตัวเองดีมากสุดสวยคนนั้นดูแลตัวเองดีมาก Konan สุดสวยคนนั้นดูแลตัวเองดีมาก. Dima. สุดสวยคนนั้น means that beautiful woman. ดูแลตัวเองดีมาก means takes care of herself. very well สุดสวยคนนี้ชนะการประกวดนางงามจักรวาลสุดสวยคนนี้ชนะการประกวดนางงามจักรวาลสุดสวยคนนี้ชนะ Miss this beautiful woman wins การประกวดนางงามจักรวาล Miss the Miss Universe contest สุดที่รักสุดที่รัก สุดที่รัก in English means darling or honey โอ้สุดที่รักฉันรักคุณมากโ้ oh, สุดที่รักฉันรักคุณมากโอ้ oh, สุดที่รัก means oh darling ฉันรักคุณมาก means I love you so much ที่รักคุณขึ้นชั้นบนไปดูเด็กๆได้ไหมที่รักคุณขึ้นชั้นบน ไปดูเด็กๆได้ไหมที่รักคุณขึ้นชั้นบน m i s s Ho n e y y a n y o u go upstairs ไปดูเด็กๆได้ไหม m i s s and check on the kids Well สุดยอดสุดยอดสุดยอด in English means to be great and to be excellent นักร้องคนนี้มีเสียงที่สุดยอดนักร้องคนนี้มีเสียงที่สุดยอดนักร้องคนนี้มี s The singer มีเสียงที่สุดยอด means has a great voice รถของฉันได้รับการบริการที่สุดยอดรถของฉันได้รับการบริการที่สุดยอดรถของฉันได้รับ means my car has given me การบริการที่สุดยอด means excellent service next สุดท้องสุดท้อง สุดท้อง means to be youngest ลูกคนสุดท้องของเราอายุ6ขวบลูกคนสุดท้องของเราอายุ6ขวบลูกคนสุดท้องของเรา means our youngest child อายุ6ขวบ means is six ลูกคนสุดท้องของฉันกำลังเรียนขี่จักรยานลูกคนสุดท้องของฉัน กำลังเรียนขี่จักรายานลูกคนสุดท้องของฉัน means my youngest child กำลังเรียนขี่จักรายาน m ม s s is learning to ride a bike สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย has two meanings in English first to be last and the second is to be final You can learn how to say สุดท้าย from these examples ธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีธันวาคม means d ember เป็นเดือนสุดท้ายของปี means it's the last month of the year นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณนี่เป็น a n s this is โอกาสสุดท้ายของคุณ means your final chance then สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์ in English means weekend สำนักงานปิดในช่วงสุดสัปดาห์สำนักงานปิดในช่วงสุดสัปดาห์สำนักงานปิด means the office is closed ในช่วงสุดสัปดาห์ means at the weekend เรามีแขกเข้าพักสุดสัปดาห์นี้เรามีแขกเข้าพัก สุดสัปดาห์นี้เรามีแขกเข้าพัก m i s s We have guests staying สุดสัปดาห์นี้ m i s s this weekend สุดโปรดสุดโปรด I like this word สุดโปรด in English mean to be favorite ส้มเป็นผลไม้สุดโปรดของฉันส้มเป็นผลไม้สุดโปรดของฉันส้มเป็น m i s s Oranges are or ผลไม้สุดโปรดของฉัน m ม s s My favorite word. สตังเป็นครูภาษาไทยสุดโปรดของฉันสตังเป็นครูภาษาไทยสุดโปรดของฉันสตังเป็น means สตัง is ครูภาษาไทย means Thai teacher สุดโปรดของฉัน means my favorite next สุดซึง้งสุดซึง้งสุดซึ้ง has two meanings in English the first meaning is gratefully and the second meaning is appreciatively you can learn how to say สุดซึ้ง from these examples เธอยิ้มให้ฉันอย่างสุดซึง้งเธอยิ้มให้ฉันอย่างสุดซึง้งเธอยิ้มให้ฉัน means she s m i l e d at me อย่างสุดซึ้ง means gratefully เขายอมรับข้อเสนอของฉันอย่างสุดซึง้งเขายอมรับข้อเสนอของฉันอย่างสุดซึงงงดซ้งเขา,ยอ,อขออขายอมรับ means He accepted. ข้อเสนอของฉัน means my offer. อย่างสุดซึ้ง means appreciatively. And the last word of this video is สุดขั้วสุดขั้วสุดขั้ว in English means extremely. You can learn from them. ชุดสูตรของเธอดูแพงสุดขั้วชุดสูตรของเธอดูแพงสุดขั้วชุดสูตรของเธอ means her suit. ดูแพงสุดขั้ว m i a s looked extremely expensive หนังเรื่องนี้สนุกสุดขัว้วหนังเรื่องนี้สนุกสุดขัว้วหนังเรื่องนี้ means this movie สนุกสุดขั้ว means is extremely fun alright you learn how to make many Thai words with สุด as a prefix already if you have any question about how to use them in Thai sentences you can ask me in the comment too I will answer you and give you more examples to make you understand. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, Thai culture, Thai people, or everything that you want to know about Thailand, you can leave your request in the comment too. I will bring your request to make a video and teach you here on my YouTube channel or other platform. If you would like to learn Thai with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, Kru Sang. and click the bell icon for getting the notification of my new video. I will post a new video from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me 6 days a week. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ